สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศี ตุลย์นะครับประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเรื่องทั่วไปในเดือนนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับบุตรบริวารลูกหลานหรือลูกน้องในที่ทำงานนะครับเข้ามารบกวนจิตใจมากหน่อย เรื่องของการเงินการเงินในภพกดุมภะก็ไม่มีดาวให้ผลโดยตรงนะครับ แต่จะได้รับอิทธิพลจากดาว มฤตยูในภพมรณะนะครับส่งผลให้ รายจ่ายที่เคยมีมานะครับก็ยังคงต้องจ่ายต่อไปแม้จะไม่มีความเสียหายมากมายแต่ก็ยังเป็นเรื่องที่อึดอัดอยู่ เรื่องของการงาน ในภพกัมมะมีดาวเกตนะครับแล้วก็ ยังจะได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสและดาวราหู ส่งผลให้การงานในช่วงเดือนนี้ ดูจะมีความวุ่นวายอย่างเช่น งานที่เคยทำอยู่มีมากขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็ มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่หรือมีส่วนร่วมกับผู้ใหญ่มากขึ้นอยู่ในสายตาผู้ใหญ่มากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ทำงานดีอยู่แล้วก็ควรแสดงผลงานออกมาให้มากๆนะครับส่วนใคร ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นงานมีปัญหาทำงานไม่ละเอียดหรือมีปัญหาแก้ไขไม่ได้เนี่ยควรปรึกษาผู้ใหญ่แต่เนิ่นๆนะครับเพราะว่า ด้วยตำแหน่งของดาวราหูในภพปัตตนิเนี่ย อาจจะทำให้มีปัญหากับผู้ใหญ่ได้ถ้ามีปัญหาอะไรก็ควรแก้ไขแต่เนิ่นๆนะครับต่อไปเป็นเรื่องของความรัก ความรักในภพปัตตนิเนี่ยมีดาวพฤหัสและดาวมฤตยูสถิตอยู่นะครับรวมถึง ยังได้รับอิทธิพลจากดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์ตีโกณในภพลาภะ ส่งผลให้เรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความ รู้สึกที่ดีมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมีความผูกพันใกล้ชิดกันมากขึ้น รวมถึงมีความเข้าใจกันมากนะครับ แต่ก็ยังมีดาวราหูในภพปัตตนิเนี่ยที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของ การเอาแต่ใจ การไม่สนใจฝั่งตรงข้ามเอาแต่ความต้องการของเราอันนี้ก็จะอาจจะนำมาซึ่งปัญหาของเรื่องคู่ได้ก็ขอให้ระวังนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภโชคลาภในภพลาภะก็มีดาวอังคารดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์อยู่ แล้วก็ยังได้รับการตีโกนจากดาวพฤหัสราหูแล้วก็เล็งจากดาวเสาร์นะครับ เกณฑ์โดยรวมก็คือ มีโอกาสดีๆอยู่ที่จะมีโชคลาภเข้ามาบ้างแม้จะไม่ใหญ่นะครับแต่ก็มี ใครที่คิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ถือว่ามีเกณฑ์จะได้โชคครับได้ลุ้นพอสมควร สำหรับการพยากรณ์ดวงกรกฎาคม ของชาวราศี ตุลย์ก็จบแล้วนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ